เพลงใต้ย้อนกลับเพลงนี้เพลงอะไร
หนูรอ
เขียนเลย
ชาวเกาะ
ของซูซูแน่นอนน่าจะปะการัง
P I I O
อีกทีไหม
อีกทีอีกที
ซึมอยู่นะเพลงนี้ซึมอยู่นะ
โอโอปักใต้บ้านเราเอ้ยโอโอปักใต้บ้านเราเออได้ยินโอโอเออ
โอโอปักใต้บ้านเราไง
โอโอปักใต้บ้านเราอ้าวได้แล้วนึงแล้ว
สตูลบังบัง
โอโอปักใต้บ้านเราปะ
ปักใต้บ้านเรา
โอโอปักใต้บ้านเรา
โอโอปักใต้บ้าน
นึกว่าเพลงเศร้า
อ่าวงแฮมเมอร์เจ้าขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ด